ทางด้านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนำทีมว่าที่สสนครราชสีมาทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อทั้ง สิบสี่ คนนะครับขอบคุณชาวโคราชที่ให้การสนับสนุนพร้อมกับระบุว่าหากกกต.ประกาศรับรองผลก็จะลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือผลักดันสู่ระดับนโยบายทันทีครับ นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยว่าที่สสนครราชสีมาทั้ง สิบสี่ คนนะครับแถลงข่าวขอบคุณชาวโคราชที่ให้ความไว้วางใจผู้สมัครจากพรรคเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นครราชสีมาได้สสแบบแบ่งเขตไป สี่ ที่นั่งแต่ว่าปีนี้กว่าสสเขตมา สิบสอง ที่นั่งจาก สิบหก ที่นั่งนะครับซึ่งนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ บ้านใหญ่คนใหม่ของพรรคเพื่อไทยในโคราชที่สามารถส่งผู้สมัครในสังกัดคว้าเก้าอี้สสมาครองได้สำเร็จครับนายประเสริฐเปิดเผยว่าผลคะแนนแต่ละเขตที่พรรคได้สูงมากและยังได้สสบัญชีรายชื่ออีกสองคนพร้อมทั้งยืนยันจะตั้งใจทำงานให้กับคนโคราชอย่างเต็มที่ และทันทีที่กกต.รับรองผลก็จะลงพื้นที่รับฟังปัญหาชาวโคราชและเดินหน้าผลักดันนำไปสู่การแก้ปัญหาครับส่วนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการนัดหมายประชุมหารือกับห้าพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับโดยพรรคเพื่อไทยจะให้เกียรติพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนครับพร้อมกับยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีแนวคิดที่จะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลครับ